สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเราก็มารีวิวนะครับวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวไปไวๆนะครับตอนนี้เป็นชุดนะครับ ชุมชนนะครับชุดเสียงตามสายตามหมู่บ้านนะฮะต่างๆนะครับในงบกองทุนนะครับของ ประชารัฐนะครับหรือว่าจะกองทุนหมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับที่จะเป็นเสียงตามสายครับไม่ว่าจะในวัดนะฮะในหมู่บ้านนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น เซตนี้นะครับจะเป็นเนี่ยครับสายตามสายฮอนตูดลายนะฮะปากฮอนนะฮะ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะฮะแล้วก็ ชุดรับ วิทยุดิจิตอลนะครับดิจิตอล เอฟ เอ็ม นะฮะแล้วก็เป็น power amp นะครับโฮนิกนะครับ ห้าห้าศูนย์นะครับตัวนี้ขับฮอนได้ ยี่สิบ ปากนะครับแต่วันนี้เซตนี้นะครับจัดสองชุดนะฮะชุดละสิบปากเท่านั้นนะฮะ นะครับตัวนี้นะครับ หนึ่ง rack นะครับในหนึ่ง rack นี่นะครับ จะได้ ดี วี ดี ไปหนึ่งตัวนะฮะ ชุดอ่า เอฟ เอ็ม ดิจิตอลนะครับแล้วก็ power Honic ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวลายนะฮะแล้วก็ ชุดปากฮอนสิบปากนะครับแล้วก็ตูดสิบตูดนะครับฮอนอีกสิบชุดนะฮะตูดจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ดับเบิลยู แอล นะฮะตัวนี้นะฮะนาโนวาปากสิบห้านิ้วนะฮะแล้วก็สายหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งขดจะสองร้อยเมตรนะฮะ นี่นะครับอันนี้พี่เขาจัดสองชุดนะฮะสองหมู่บ้านนะครับส่วนใครที่จะจัดหมู่บ้านเดียวนะครับ ก็งบไม่แพงนะครับประมาณ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น นะ สี่หมื่น บาทแต่ชุดนี้ประมาณ แปดหมื่น นะฮะเพราะว่าชุดนี้มันสองชุดนะฮะ นะฮะหนึ่งชุดก็คือจะประกอบไปด้วยหนึ่ง rack แบบนี้ครับได้ rack ไปด้วยนะครับได้ไมค์ไปด้วยนะฮะ ได้ไมค์ไปหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ขาไมค์นะครับที่ตั้งโต๊ะนะครับนี่ครับขาไมค์ตั้งโต๊ะแบบนี้นะฮะ นะฮะอ่าแต่ที่ให้ถ่ายดูรีวิวตัวนี้คือจัดส่งสองชุดนะฮะไประนองครับชุดนี้ไประนองนะครับสองชุดเนี่ยจบอยู่ประมาณ แปดหมื่น นะฮะ ก็พี่ก็หาตั้งไปติดตั้งเอานะครับเราไม่มีเวลาติดตั้งนะครับเรามีแต่ขายอุปกรณ์ให้อย่างเดียวเพราะติดตั้งพวกนี้มันต้องเดินตามเสาตามอะไรนะครับเราไม่มีเวลานะครับก็ ใครจะจัดชุดนะครับหรือว่าจะเป็นเซตเดียวนะครับเป็นเซตเดียวแล้วฮอนยี่สิบปากเลยก็ได้นะครับก็จะอยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ จะต้องมาคำนวณอีกทีแต่นี่มันสองเซตนะครับเครื่องมันสองตัวนะครับอ่าเครื่องรับวิทยุสองตัว อ่าซีดีสองตัวทุกอย่างคูณสองหมดนะครับแต่ฮอนยี่สิบชุดนะครับชุดหนึ่งเท่ากับฮอนสิบปากมันก็จบอยู่ สี่หมื่น นะครับถ้าจะเอาฮอนเพิ่มเพราะตัวนี้มันจะรองรับฮอนได้ถึงยี่สิบปากนะครับถ้าเอาฮอนเพิ่มก็น่าจะชุดหนึ่งก็ตกประมาณไม่น่าจะถึง หกหมื่น นะครับ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับถ้าชุดเดียวแล้วฮอนยี่สิบอ๋อแต่มันมีสายอีกนะครับ ก็แล้วแต่ว่าระยะไกลหรือไม่ไกลครับอย่างสายเนี่ยสิบขดเนี่ยมันก็ไปถึงได้สอง สองกิโลนะครับแต่ว่าชุดหนึ่งห้าขดก็หนึ่งกิโลเมตรนะครับเราก็ไปตัดต่อเอานะครับตัวนี้ฮอน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโวลต์นะครับจะมีช่องลายโวลต์นะฮะปรับโวลต์ได้นะฮะ นี่นะฮะ ก็สนใจเกี่ยวกับเสียงตามสายนะครับไม่ว่าจะเป็น power เป็น rack เป็นอะไรพวกนี้เราสามารถซื้อแยกได้นะครับผมก็ขายนะครับสายทองแดงแท้ก็มีสายชุบก็มีนะครับแล้วแต่งบประมาณนะฮะ rack ก็ compact นะฮะจัด rack compact ให้สวยๆงามๆไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้จะจัดส่งไประนองครับร้านจุ๊บอินเตอร์เนี่ยครับด้านหลังนะฮะ power ตัวนี้ใช้ได้ทั้งแบตแล้วก็ไฟบ้านนะฮะแล้วก็ อ่ามีวิทยุในตัวแต่ว่าเราใช้เครื่องรับนะครับแล้วก็ไฟก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับเจ็ดสิบโวลต์ร้อยโวลต์นะฮะ สองโอห์มสี่โอห์มแปดโอห์มนะครับเราก็ต่อเลือกเอาได้เลยนะครับอันนี้ช่างช่างติดตั้งเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้จะเป็นตูด horn นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ดับเบิลยู แอล นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่ากลวย horn นะฮะนาโนวาขายึด horn นะฮะเรามีให้ไปพร้อมมาอุปกรณ์พร้อมนะครับปาก horn นาโนวาสิบห้านิ้วอีกยี่สิบปากนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบนะครับเห็นมันวางเล็กๆอย่างนี้นะครับยี่สิบปากนะถ้าเราประกอบขึ้นมามันเยอะแน่นะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับเราก็จัดให้ตามสเปคนะครับนี่ครับสายทองแดง แท้นะครับสายทองแดงแท้ตัวนี้ของเรานะครับสายดอกวายนะครับทองแดงแท้แล้วก็ตูดฮอนนะครับเดี๋ยวนี้จะจัดส่งพี่นะฮะก็โอนกันมาเรียบร้อยนะครับชุดพวกนี้ต้องโอนนะครับก็ ไม่ได้รับติดตั้งนะครับติดตั้งไม่ไหวนะครับนี่ครับ นี่ครับโอนมัดจำกันมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เดี๋ยวจะส่งคลิปให้ดูนะครับว่า อ่าให้พี่เขาดูว่าเราจัดส่งเรียบร้อยแล้วสายนี่ผมแถมให้ด้วยนะครับสายไปต่อ ดี วี ดี ซี ดี นะครับเราแถมให้หมดนะครับเราก็คือไปถึงพี่สามารถต่อแล้วเปิดได้เลยนะครับ rack compact ก็มีฝาปิดหน้าหลังพร้อมนะครับไมค์สายพร้อมประกาศเลยนะครับ ตั้งโต๊ะนะครับไมค์ตั้งโต๊ะก็มีให้เรียบร้อยนะครับยังไงก็ นี่สาย สายปลั๊กอีกสองเส้นนะครับเพื่อจะเดินเข้ามาเสียบนะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็เป็นคลิปเร็วๆนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับอ่ากองทุนหมู่บ้าน ก็สนใจนะครับเครื่องเสียงนะครับกองทุนหมู่บ้านนะครับจะงบเท่าไหร่ก็ลองมาโทรมาคุยครับอย่างเงี้ยเรางบเราประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น มันก็ต้องมีค่าติดตั้งนะครับค่าช่างอีกนะครับแต่ของเรานะครับจะจำหน่ายให้ให้ไปติดตั้งกันเองเลยนะครับก็อันนี้ก็แล้วอยู่ที่งบประมาณนะครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับ add ไลน์ก็เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์หรือว่าจะพิมพ์ Facebook นะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมมาได้เลยนะครับใน Facebook นะหรือว่าเพจนะฮะหรือว่าจะพิมพ์หาทาง Google นะฮะ Google Map นะฮะร้านอยู่นครปฐมนะปากทางราชภัฏเอ้ยปากทางวัดวังตะกูนะครับสี่แยกวัดวังตะกูนะครับอยู่ติดกับเต็นท์รถนะตรงนี้จะเป็นร้านยางนะครับร้านเราจะอยู่ติดถนนมาลัยแมนนะครับสังเกตสีชมพูหน้าร้านจุ๊บอินเตอร์แบบนี้นะครับก็จะจำหน่ายเครื่องเสียงนะครับกลางแจ้งทุกรูปแบบนะครับในบ้านในห้องชุดคาราโอเกะนะฮะชุดเครื่องไฟชุดหนังนะครับชุดเสียงตามสายหอประชุมนะเราจัดนะเราก็จะรีวิวให้พี่ๆดูนะครับก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ไม่รีวิวเสียงครับเดี๋ยวจะแพ็คจัดส่งเลยนะครับก็ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับอ่าไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกงานตู้ลำโพงงานอะไรเนี่ยเราก็จะมีให้หมดนะครับส่วนอันเนี้ยจะเป็นชุดหมู่บ้านนะครับที่ว่าแต่ละหมู่บ้านก็จะมีเครื่องเสียงชุดเสียงตามสายกันทุกหมู่บ้านนะครับแต่ผมไม่ได้รับติดตั้งแค่นั้นเองนะครับก็พี่สามารถซื้อเครื่องไปติดตั้งกันเองได้เลยนะครับยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นงบเครื่องเสียงที่จะเป็นชุดก็ดีนะครับไว้พร้อมเปิดรับงานก็ดีหรือว่าตามสายแบบนี้ก็ดีนะเราก็รับทั้งหมดนะครับยังไงวันนี้ก็จะเป็นคลิปเร็วๆนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับที่จะจัดส่งวันนี้ก็ชุดนี้ก็ประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับต้องการฮอนกี่ตัวความยาวกี่เมตรนะฮะเราก็ได้จัดสายนะครับจัดฮอนจัดเครื่องให้ถูกนะเครื่องอ่ะตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบก็อยู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เท่านั้นนะฮะถ้าใครจะเอาแรงกว่านี้ก็อัพขึ้นไปนะครับ หมื่นสอง หมื่นห้าพัน นะครับมันมีถึงจะ พี แอล สองห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนั้นขับฮอนได้สามสิบปากนะครับก็แล้วแต่หมู่บ้านนะครับพื้นที่แต่ละพื้นที่มันไม่ไม่เท่ากันบางหมู่บ้านก็ใหญ่ก็ต้องใช้ ยี่สิบสามสิบ ตัวบางหมู่บ้านเล็กก็ใช้แค่สิบตัวอย่างเงี้ยสองหมู่บ้านชุดละสิบตัวก็จบนะครับยังไงก็ คลิปนี้ก็จะลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามมาแล้วกันนะครับก็สายสัญญาณสายอะไรแถมติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นปากฮอนตูดฮอนนะเราขายได้แยกหมดนะครับฮอนนี้ก็ชุดละพันสองนะฮะพร้อมปากพร้อมตูดชุดละพันสองแล้วก็สายทองแดงแท้นะครับม้วนละพันหกเท่านั้นนะฮะทองแดงม้วนละพันหกเครื่องเล่น ดี วี ดี พันเก้านะครับเครื่อง เอฟ เอ็ม พันเก้านะครับก็ rack สี่พันห้านะครับก็รายละเอียดมันเยอะนะครับมันก็จะหลายหมื่นนิดนึงครับเดี๋ยววันนี้ก็ จะเตรียมจัดส่งให้พี่เขาแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับชุดนี้ก็ใครดูใครเล่นเครื่องเสียงบ้านก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่าชุดหอกระจายข่าวนะครับเสียงตามสายตามหมู่บ้านที่เขาประกาศเราอ่ะเขาใช้อะไรนะครับเขาจะใช้พวกนี้นะครับจะเป็นหน้ารายอ่ามีโวลต์นะฮะปล่อยกระแสโวลต์ไปนะฮะปล่อยกระแสโวลต์ไปเพราะอะไรเพราะว่าโวลต์จะเลี้ยงไฟนะครับสามารถอ่า เปิดได้ไกลนะเพราะว่าเนี่ยเป็นกิโลก็เปิดได้นะครับถ้าเป็นเครื่องเสียงบ้านเราลากสายกิโลหนึ่งนะครับไม่แน่นอนนะครับต้องเลี้ยงโวลต์เลี้ยงลายกันไปเฉพาะฮอนเท่านั้นด้วยนะครับก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะแพ็คส่งลูกค้านะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกันมานะวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ